พระมาแล้วเหรอแม่ พระมาแล้วเหรอ
ยัง
ยัง
ใกล้สิมาแล้ว
อืม
มาแล้วมาแล้วเอียด เพิ่นมาแล้วเด้อ เอ้ยหลายแห่งหลายแห่ง
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อายุวัณโณสุขังพะลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพเทวาสทาโหนตุ อเวลาสุขะชีวิโนสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้ขอให้เทวบุตรเทวดาที่ปกสันฟ้าเสมาสังฤทธิ์คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์โมทนาธรณีผู้ขานั่งมาและขอเคยสงเด้อขอให้เปิดให้โตเงินให้โตทองเปิดโชคเปิดลาภมาให้ครอบครัวผู้ขาขอให้ครอบครัวผู้ขาพ้นทุกข์ถึงสุขให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสาธุพร้อมลูกพร้อมหลานให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงสาธุสาธุ
แล้ว
แล้วตัวนี้แล้วก็ขึ้นไปใส่บูบูชาเทวดาที่เฮือน ธุระ